สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับคนพม่าที่ออกมาประท้วงแล้วก็มาเรียกร้องทางการเมืองของเขานั่นแหละเนาะ ซึ่งมีรัฐบาลของเขานั่นแหละค่ะ รัฐบาลของพม่าที่มาเยือนประเทศไทย แล้วก็มีกลุ่มคนพม่าที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลออกมาพูด และก็ทำเรียกร้องของตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็โจมตีประเทศไทยเรานี่แหละ ว่าทำไมเอารัฐบาลของเขาให้มาเยือนประเทศไทย เดี๋ยวเรามาฟังข่าวก่อนนะคะ อันนี้คือมันเป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลรัฐบาล คนในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศพม่าหรือประเทศไทยนะคะ อันนี้เราไม่ควรไปก้าวก่าย เพราะนั่นคือเรื่องการเมืองใช่ไหมคะ คือถ้ามาแล้วมันทำให้ประเทศของแต่ละประเทศพูดคุย หรือทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอะเพื่อประโยชน์ของคนในชาติเนี่ย คนไทยไม่ว่าอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับคนพม่าถ้าคุณไม่พอใจทำไมคุณไม่กลับไปต่อสู้ที่ประเทศของคุณ กลับไปทำไปเรียกร้องเอาในประเทศของคุณ ไม่ควรที่จะออกมาเรียกร้องและโจมตีประเทศไทยว่าเป็นอย่างง้นอย่างนี้ คุณไม่พอใจประเทศไทยมันมีประเทศที่สามที่คุณอยากจะไปเนี่ย ตอนนี้เขารับสมัครอยู่ไม่ใช่เหรอ ต้อนรับคนอพยพเยอะแยะไปหมดเลยอะนะคะ มีอยู่ประเทศหนึ่งอะออกจากประเทศไทยแล้วไปอยู่ตรงโน้นนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทยนะคะ คืนมาให้หมดสัญชาติไทยเนี่ย และก็ไปประเทศที่สามที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่น่ะ เปิดรับจำนวนมากด้วยนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านน่ะนะคะ ลองไปดูว่าเป็นประเทศอะไร ไปประเทศนั้น อย่าสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทย ไม่ว่าประเทศไทยจะให้อิสระมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะดึงเรื่องการเมืองในประเทศของพวกคุณเข้ามาวุ่นวายในประเทศไทย แล้วก็มาแทรกแซงการทำงานหรือการบริหารประเทศของคนไทย เพราะนั่นคือประเทศไทยไม่ใช่ประเทศพม่า สิ่งนี้ควรจำให้ขึ้นใจด้วยซ้ำว่าคุณเข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ไม่ควรจะสร้างความเดือดร้อนหรือปั่นป่วนในประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะออกไปเรียกร้องนะคะ ให้ยกเลิก 112 หรือไปประท้วงต่างๆ หรือเรียกร้องหรือเกณฑ์คนให้หยุดงานในประเทศน่ะนะคะ ถ้าไม่พอใจไปหางานที่ประเทศอื่น ไปทำงานที่ประเทศอื่น ก็ไม่ต้องมาทำในประเทศไทย แค่นั้นแหละ คุณก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนแล้ว คุณออกไปอยู่ประเทศอื่นที่คุณคิดว่าดีกว่าประเทศไทย เดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันก่อนค่ะทุกคน พอเราเห็นข่าวแล้วเรา มันคนเดิมๆซ้ำๆอ่ะ รัฐบาลไม่ทำอะไรไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้ว ปล่อยปละละเลยให้อิสระเกินไปน่ะ แล้วทำให้ประเทศวุ่นวายอ่ะ คนในสังคมก็วุ่นวายไปด้วยอ่ะ
ที่พวกเราต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมและประชาธิปไตยอย่างแท้จริง การที่รัฐบาลไทยเลือกที่จะประนีประนอมกับรัฐบาลทหารของมินอองไลน์เป็นการแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยไม่ได้ให้ความสำคัญกับประชาชนพม่าเลย ไม่เพียงเท่านั้นค่ะยังพบว่านายสุรัตน์ยังมีพฤติกรรมปลุกระดมคนพม่าในประเทศไทย โดยมีการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงโจมตีประเทศไทยด้วย แต่อย่างไรก็ตามค่ะในวันที่มินอองไลน์ผู้นำเมียนมาอยู่ในประเทศไทย ก็เกิดความเคลื่อนไหวจากอีกฝั่งค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนไทยที่ต่อต้านแรงงานเถื่อน และแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแทรกแซงประเทศไทย โดยวันนี้วันที่ 4 เมษายน 2568 นายอานนท์ กลิ่นแก้วกลุ่มสปปส เตอาชีวะ เนธนเดช โอมปปส และกลุ่ม AWCC ต่างด้าวทำอะไร และทีมงานภาคประชาชน ได้มีการเดินทางค่ะ เพื่อเข้าพบ
Eh, ma belle, j'ai besoin que tu testes ça pour.
แห่งชาติหรือว่าสมช ณ สำนักสภาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบรัฐบาล ปมวีระแสงทอง หรือว่านายสุรัตน์กีรีสัญชาติพม่า ที่มีการออกมาเคลื่อนไหวเรื่องของมินออนไลน์ข้างต้น เหตุก่อความไม่สงบในราชอาณาจักรไทย เพื่อให้สมชเร่งสอบสวนเอาผิดนายวีระบุคคลต่างด้าวพม่า แกนนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาร่วมก่อการจลาจล ซึ่งก็เป็นการกระทำบังอาจแทรกแซงการบริหารจัดการภายในขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งทางกลุ่มค่ะก็ได้มีการอ่านแถลงการณ์และก็มีการยื่นหลักฐานเอกสาร การกระทำที่เข้าข่ายแทรกแซงความมั่นคงภายในราชอาณาจักรไทยของนายวีระชาวพม่าให้กับตัวแทนของสมช.ก็คือนายระพีโลชัยกูลผู้อำนวยการสภาความมั่นคงแห่งชาติ รวมถึงค่ะยังได้มีการเข้าไปร่วมพูดคุยแจ้งเบาะแสสาเหตุที่มีการยื่นถอดถอนเอกสารของนายวีระไม่คืบหน้า เพื่อที่จะเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐออกมาชี้แจง เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และทางตัวแทนของกลุ่มค่ะก็ยังมีการกล่าวถึงประเด็นที่ผู้นำพม่ามินอองไลน์มาประเทศไทยด้วยว่าอาจจะมีการเดินทางไปยื่นหนังสือ หรืออาจจะมีการแจ้งเบาะแสแหล่งกบดานของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าที่ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการเคลื่อนไหวด้วย เพราะกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะมีการเข้ามาประกอบอาชีพแย่งอาชีพคนไทยและทำสิ่งผิดกฎหมายเพื่อนำเงินและอาวุธส่งไปช่วยเหลือกลุ่มต่อต้านในประเทศพม่าที่ก่อทำกันเป็นขบวนการเป็นแก๊งขนาดใหญ่ขยายอิทธิพลอยู่ในประเทศไทยขณะนี้รายละเอียดและก็บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้หัวของผมเนี่ยผมต่อต้านเรื่องแรงงานต่างด้าวเถื่อน นะครับ แล้วคนคนเนี้ย วีระแสงทองเนี่ยหรือนายสุระ หลายครั้งหลายครา ที่เขาเหยียบย่ำกฎหมายไทย ทั้งนะครับทั้งนะครับรัฐมนตรีแรงงานผมฝากไว้แล้วรัฐมนตรีแรงงานประกาศชัดเจนว่าห้ามต่างด้าว ก่อการชุมนุมหรือเคลื่อนไหวทางการเมืองบนผืนแผ่นดินไทยเด็ดขาด ครั้งนี้ยังปล่อยให้เขาทำเจ้าหน้าที่ภาครัฐอยู่ไหน ตำรวจอยู่ไหนแจ้งไหมยังถอนยังมหาดไทยแจ้งแล้วทำไมไม่ทำ
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว เขาบอกว่าทาง
ผมไม่ว่ามหาดไทยผมก็ไม่ว่าแต่วันนี้พี่ต้องทำเพราะว่าวันนี้หนังสือมาถึงพี่แล้ว พี่หาคนที่รับผิดชอบในเรื่องนี้วันนี้เขาตบหน้าคนไทยทั้งประเทศ ผมใช้คำว่าผมเป็นคนไทย ผมมีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแน่นอนชัดเจนดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกกับพี่วันนี้คือ คนคนนี้เป็นบุคคลอันตราย คนที่ดูไลฟ์สดของเขาคนที่ดูในการเคลื่อนไหวของเขาเหล่านั้น
เดี๋ยวฟังประมาณนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเนาะก็
เราก็เป็นอธิปไตยของเรา
ถ้าจะฟังเต็มก็ไปดูที่ช่องทางทิศทางไทยเนาะที่นำเสนอก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ เพราะฟังมาเนาะนะคะ อันนี้มันก็ เป็นไปตามนั้นแหละให้กำลังใจนะคะ กลุ่มที่ไปยื่น เอกสารให้กับ กระทรวงต่างๆ ที่เกี่ยวกับกรมแรงงานหรือ นะคะ กระทรวงพาณิชย์นั่นแหละเนาะหลายๆกระทรวงนั่นแหละค่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะผลักดันแรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และก็เข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะเนาะและคนคนนี้เนี่ย คือ ทำมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่หน่วยงานรัฐไม่ยอมทำอะไร ต่างคนต่างปัดหน้าที่ของตัวเองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง โยนไปตรงโน้นทีโยนมาตรงนี้ที ทั้งที่ มันควรจะมีการสั่งการให้เด็ดขาดนั่นแหละค่ะว่าคนนี้ เกี่ยวกับความมั่นคงอ่ะ มันเป็นภัยหรือเปล่า ถ้าเขาไม่หยุดการกระทำมันก็ควรจะผลักดันออกนอกประเทศขึ้นแบล็คลิสต์ไปเลยห้ามเข้าประเทศไทยอีก ก็ยังว่าแหละเนาะมันมีคนหนุนอยู่อ่ะ คนที่เป็นคนไทย ที่เขาพูดถึงกันนั่นแหละ เป็นถึง นะคะพรรคการเมืองด้วยซ้ำไปที่หนุนหลังอยู่ ก็เหมือนที่มีข่าวนั่นแหละค่ะว่าทหาร ที่เชียงใหม่ใช่ไหมนะคะ ที่เชียงใหม่หรือ พิษณุโลกโอ๊ยจำไม่ได้แล้วค่ะพอดีไปฟังมานั่นแหละว่า ทหารภาคที่3อ่ะ นะคะแจ้งความจับ ต่างชาตินี่แหละค่ะคนอเมริกานี่แหละ ที่ พูดพาดพิงถึง นะคะสถาบันคือในหลวงเราน่ะ ในทางลบในทางไม่ดี ว่าเป็นคนบงการเป็นคน นะคะอยู่เบื้องหลัง เกี่ยวกับการตั้ง ดำรงตำแหน่งของทหารนี่แหละเนาะ อันนี้ มายเลิฟเจ ก็ฟังมาวันนี้แหละค่ะ ก็เลยจำได้ไม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเปิดให้ฟังเนาะ ก็แจ้ง ความคดีม.112 นั่นแหละค่ะว่า พูด ข้อมูลเท็จให้ร้ายสถาบันนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็โจมตีสถาบันนี้แหละเนาะ ซึ่ง นักการเมือง ก็อยู่ในกลุ่มของคนพวกนี้ หรือคนที่หนีคดีม.112 จับกลุ่มรวมกันกับคนคนนี้นั่นแหละค่ะ แล้วก็ทางนะคะรัสเซีย ท่านก็เคยแจ้งมาด้วยซ้ำไปว่าบุคคลคนนี้ จะเข้ามาแทรกแซงภายในประเทศไทยทำไม่ดี กับประเทศไทยนะคะ ก็ คือ พวกที่หนุนการคิดล้มล้างการปกครองนั่นแหละค่ะ มันมีระบอบ การกระทำของคนเหล่านี้ออกมาต่อเนื่องให้เราเห็นจนกระทั่งศาลท่านตัดสินนั่นแหละค่ะว่า หากยังกระทำต่อไปเนี่ย อาจจะเป็นการคิดล้มล้างการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นแหละค่ะเนี่ย คนก็จะอยู่ในกลุ่มก้อนพวกนี้แหละค่ะ ที่กระทำการแบบนี้อยู่ รวมถึง ไอ้พม่าคนนี้ที่ทำมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ยแต่หน่วยงานรัฐยังเฉย ไม่กระตือรือร้นที่จะทำอะไร มันมีผลประโยชน์หรือเปล่าคนไทยลองไปคิดเอาแล้วกันนะคะเพราะต่างคนต่าง หน่วยงานเนี่ย ผลักให้ไปถึงหน่วยงานโน้นผลักให้ไปหน่วยงานนี้ไม่ยอมทำอะไร จนวันนี้ยังออกมาทำในสิ่งที่ ไม่ดีกับประเทศไทยนั่นแหละค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้คนไทยนะคะช่วยกันดูแลบ้านเมืองของเราค่ะ บ้านเมืองของเราจะอยู่รอดปลอดภัยอยู่ที่คนไทยทั้งนั้นแหละค่ะ อยู่ที่คนไทยที่จะร่วมกันปกป้องบ้านเมืองของเรานะคะ เห็นไหมทุกวันนี้ โอ้สารพัดนะคะต่างด้าว ต่างชาติลุมสกรรมประเทศไทยเราสนั่นหวั่นไหวอยู่เนี่ย นะคะไม่ว่าจะเป็น หลายเรื่องมากเลย คนไทยเราตกเป็นเบี้ยล่างต่างชาติในแผ่นดินตัวเองอะคนไทยคิดเอาแค่นี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ค่ะคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ